ทุกคนครับชวนคุยเรื่องนี้ด่วนๆเลยนะครับใครยังตามการเสียชีวิตของน้องณัฐปงหรือว่าน้องณัฐวุฒิปงลังกานักข่าวช่องแปดอยู่ไหมครับที่บอกว่านอนไปแล้วตื่นมาเสียชีวิตปรากฏล่าสุดไม่กี่นาทีที่ผ่านมาพี่พุทธอภิวรรณได้โพสต์แบบนี้คุณพ่อและแม่ของน้องณัฐเห็นควรให้อายัดศพน้องเอาไว้เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะเพิ่งทราบผลชันสูตรขอให้ทุกคนแสดงความเห็นให้เกียรติน้องณัฐวุฒิด้วยนะครับผมและพี่ธนกฤษจิตอารีรัตน์และคุณหมอตำรวจจะหาความจริงให้ได้ครับนี่คือโพสต์ของพี่พุทธนะฮะส่วนโพสต์ของดรธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับได้โพสต์เอาไว้แบบนี้อย่าเพิ่งเผาเราสงสัยการตาย ก่อนจะมีโพสต์ต่อมานะครับวิเคราะห์เอาไว้สามข้อว่าเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่ก่อนจะมีอีกโพสต์หนึ่งนะครับดรธนกฤษโพสต์ว่าห่ออะไรห่อของใครทำไมไม่ตรวจเกิดอะไรขึ้นขอผมสืบจากศพ ดูเหมือนการเสียชีวิตของน้องนัทช่องแปดจะมีอะไรแปลกๆแล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันต่อแต่อย่างไรก็ตามครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอย่างถึงที่สุดอีกครั้งหนึ่งครับ